สวัสดีจ้าทุกคนมาพามาดูแมงกะบี้ หลายหลายดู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 เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นเขื่อนเนาะแต่ว่าน้ำแห้งแล้ว ไม่รู้ว่าปีนี้ แล้งหรือไม่แล้งคิดดูถ้าไปดูน้ำแห้งหมดละเห็นแมงกะบี้ไหม ตากล้องไม่ต้องมาจับเด้อให้ทุกคนดูแมงผีเสื้อ เขาสงสัยลงมากินน้ำดู ทุกคนมีหลากสี มีหลายสีมากเลยมีทั้งสีเหลือง สี เขาเรียกสีอะไรอะสีเหลืองก็สีอะไรนะตา พยายามไม่ไปใกล้ดูเด้อกลัวเขาบิน อยากให้ทุกคนเห็นงามงามโทรศัพท์ก็อยู่นานไม่ได้เนาะอาจจะไม่ถึงกำหนดที่เคยถ่ายเนาะเดี๋ยวโทรศัพท์น็อกก่อน <laughs> แดดร้อนแต่เห็นแล้วสวยก็เลยลงมา อันนี้เป็นเขื่อนเก็บน้ำแต่ว่าน้ำแห้งปีนี้น้ำแห้ง แห้งมากด้วย มาเบิ่งทุกคน ตากล้องจะให้ปยาเข้าไปในดงผีเสื้อ อุ้ยนั่น เข้าไปไม่ได้อู้ยเลอะเยอะมากทุกคน เข้าไปใกล้ไม่ได้สงสัยเข้ามากินน้ำเราจะไม่ไปกวนเขาเนาะเราจะดูความงามอยู่ห่างๆนี่คือธรรมชาติของผีเสื้อ สงสัยเขาจะลงมากินน้ำทุกคนเยอะมากเลย เห็นไหม อู้ เยอะจริงๆเยอะตาไม่ต้องซูมเยอะ ซูมเยอะแล้วภาพมันสั่นไหว เอาแค่พอดี เขาก็เห็นหรอกนั่นน่ะ งามอยู่ โอ้หลายแท้ๆทุกคนดู ดูธรรมชาติของผีเสื้อเด้อ มีหลากสีนะจ๊ะ อุตส่าห์ลงทุนตากแดดถ่ายให้ทุกคนดูด้วยนี่ อยากเข้าไปใกล้ๆแต่เข้าไปใกล้ๆแล้วเขาบิน ลองไปไหมอีกทีดิ ไป ตากล้องเดิน เดินอีกหน่อย นิดนึง โอ้ ตึกตึกตึกทุกคนเขาไม่ตกใจ เขาให้เขาจับภาพสงสัยเขาอยากออกกล้อง โหดูความงาม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม <laughs> โอ้โหหลากสีเลยอะ สวยมากเลยทุกคน สงสัยเข้ามากินน้ำไหมกระซิบกันยังก็กลัวเขาได้ยินไหม อย่าเสียงดัง คนอย่าเสียงดัง ดูเด้อดูเด้อ สวยมาก โอ้ให้ดูไปเรื่อยๆเนาะให้ดูบรรยากาศของ ความร้อนปะยาก็ร้อนเด้อนี่อย่าว่าแต่นั่นเด้ ยานโทรศัพท์นอกกับปานนั่นได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ <laughs> สวยสวยสวย สวยมาก ตากล้องก็ ตากล้องก็ไม่ค่อยมือจะนิ่งหรอกเด้อ โดนแดดก็สั่นยิบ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 มือก็ได้ <laughs> โอ้สวยสวยให้ทุกคนดูธรรมชาติของผีเสื้อ โอ้ร้อนก็ร้อน คนน่ะยังทนได้อยู่ดอกแต่โทรศัพท์ของปายานี่สิ เห็นสวยก็เลยแวะลงมาถ่าย แล้วก็ตรงนี้เป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่มากเหมือนกันแหละ แต่ปีนี้แห้งหมดแล้ว เห็นว่าเขาจะลอกแก้มลงแก้มลิงก็ยังไม่เห็นเนาะ แต่ว่าจะลอกเดี๋ยวนี้ก็เลยแวะมาดู เผื่อเขาจะลอกไปถึงไหน เคยมาเที่ยวอยู่ บัดทีนี้มาเห็นผีเสื้อ โอ้ ตากล้องมืออย่าสั่น นิ่งๆ <laughs> นิ่งๆไว้ โอ้ งาม โอ้ งาม ทุกคน ให้ดูไปเรื่อยๆเนาะ ดูว่าเขาจะบินขึ้นไหม เขาจะตื่นเราไหม ไม่ตื่น แต่ตอนนี้ป้ายาเริ่มร้อนแล้วเด้อทุกคนเด้อ ร้อนมาก สวยสวยสวย ถามว่าเคยเห็นไหมก็เคยเห็นแหละเนาะ แต่ว่ามันก็แปลกๆไงเนาะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วย อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า บ้านเราก็มีผีเสื้อนะ เยอะด้วย อ้าว โอ้ บินขึ้นหมดแล้ว น้องไปแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า ร้อน ไปแล้ว ไปแล้ว น้องไปนู่นแล้ว ไปมุมนู่นแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะตามไปดูอีกนิดหนึ่ง เขาไปอยู่นู่นแล้ว ใช่จ้า โอ้ย สวย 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 นู่นไปเกาะอยู่นู่นแล้ว สงสัยจะกินน้ำ ป๊าด พูด พูด สวย สวย พูดไปมุมนู่นอีกแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เราจะหนีเขาแล้ว เราจะไม่ไปกวนเขาแล้ว